อันนี้บักม่วงเบาค่ะพี่น้อง มะม่วงเบาสมัยก่อนนี่ราคาแพงหากินยาก ทุกมื้อนี่ปลูกได้เบิด ปลูกไว้สามต้น ภาคอีสานก็ปลูกได้ แต่ก่อนนี่ปลูกแต่ภาคใต้ มะม่วงเบา ของหากินยากว่าซั่น เดี๋ยวนี้หากินบ่ยากดอก มีอยู่ทุกภาค ปลูกเป็นเบิด แต่ว่าข้อเสียของบักม่วงเบา พอจะเป็นได้ 2-3 ปีมันก็สิตาย โคนมันสิเน่า นี่ อันนี้ปลูกได้ 2 ปี ปลูกไว้ซั่นละ เป็นหน่วยก็เก็บไปแจกจ่าย บ่ได้ขายจักเทื่อ มะม่วงเบา